อืม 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 เอาพี่เร็วมาทางพี่แล้วลูกเร็ว ปั่นเว้ย แต่ว่าปั่นเว้ย ปั่นจ้า จ้า นั่นอมอีกล่ะ อมดีคักเลย ปั่นจ้า เอาพี่ก็ได้แม่ไปก่อนด้วย แม่ไปก่อนเด้อ แม่ไปก่อนเด้อ ไปบอมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปก่อนกู ไปก่อนกู ไปที่จากมันก่อนกู ไปก่อนด้วย ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ มาเด้อ น่ะพูด แม่ไปก่อนเด้อ แม่ไปก่อนด้วย นั่น นี่ตามันให้ตามันเบิ่งตามันเบิ่งให้ตามันสีเบิ่งให้ตามัน น่า
นี่
เอ้ยให้ตามันให้ปากมันลูกให้ปากมัน ปากมัน ให้ปากมัน ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันจะคุยกันเถอะ เอากินแล้วกินแล้ว กินเด้อ ไม่อยากนะ เฮ้ย อ่ะลุกขึ้นเออลุกขึ้นอ่ะลุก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 ขึ้น ลุกขึ้น ลุกลุกลุกให้ได้ ไป กับแก่กับแก่กับแก่กับโกงอะกับแก่กับโกงกับแก่กับโตอะเจ้าอะจริงจริงอะเสิงสิงโตติงติงตาลาลิงติงจริง
อืม
ติงติงติงเจ้าติงติงเจ้าติงติงเจ้าติงติง นี่หมา นี่หมาโตเตงเตงเตงสองมือสองมือสองมือติงเจ้าติงติง
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาสองมือเลยติงติงติงเอาเทงเทงกันเฮ้ยจะมันดื้อเว้ย นี่อย่างนี้นะ ขี้เอะ เอะ เอะ ซบโป๊ะเว้ยซบโป๊ะเว้ย อ่ะตบมือก่อนตบมือก่อนอ่ะทูจ่าเบิ้งทูจ่าเพาะเบิ้งอ่ะอีหลาทูจ่าเป็นทูจ่าจังไหนทูจ่าจังไหน ทูจ่าก่อนจ่าก่อนอาจ่าก่อนอาจ่าสวยๆจ่าสวยๆก่อนเร็วจ่าก่อนจ่าสวยๆเร็ว
จ้า
จ้าจ่าจังไหน
จ้า
จ่าสวยๆจ่าสวยๆก่อนอาจ่าก่อนใส่เกียร์
จ้า
จ่าสวยๆอาจ่าจ่าก็เลยจ้า
จ้า
เออ จ้า ฮึก จ้ากะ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  จ้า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  จ้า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  ดึงดึงเออดังเหี่ยวอย่าดังเหี่ยว อย่าคบแม่มันเจ็บ อือ อืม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 ขั้นเขียวอะไรเลยนั่นนั่นนั่น เออ อย่าคบแม่อือ แม่เจ็บป้าป่อนแม่ก็เจ็บแม่ก็เจ็บ อือคุณน่ะเห็นบ่มันขั้นเขียวเลยค่ะ เบิ่งนี่ห้อยครบ อันนี้เบิ่งมันสิครบเล็บคุณได้พูด
เลือกนิ้วอีก
เออเลือกครบครบเล็บ เอ้ย เออเนี่ยเห็นบ่นั่นมือแม่โป้งมืดแล้วนะเห็นบ่ เออ เห็นครบเอาหน่อยๆ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย โอ้โอ้บ่แม่นบ่แม่นดอกบ่บ่ตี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 หนูเด้อแม่บ่ตีเด้อ บ่ตีหลาดอกเว้ย บ่ตีหลาดอกเว้ย โอ้บ่แม่นบ่แม่นแม่บ่ว่าดอกแม่บ่ว่าโอ้แม่ให้ครบอยู่แม่ให้ครบ
ได้เวลานอนแล้ว
แม่ให้ครบอยู่ดอกเว้ย พี่บ่าพี่บ่าก็ต้องมาน้ำมันพี่บ่าพี่บ่าไงเว้ย พี่บ่าไงนอนแล้วลูกเนาะ
นอน นอนเด้อ นอนหลับ
ไอ้
นอนหลับ
เห็นได้เหี่ยว
ไอ้ยาไอ้ยา
เห็นได้เหี่ยวกันได้ ตกไปเดี๋ยวเอาปอนก่อนสินอนปอนนะ
จริงจะเตงเตงจะเตงเตงจะเตงเตง
อยากนอนอยากนอนมาแม่นอนมา ฮึบ ปึ๊บ
อืม
เดี๋ยวนอนนอนดีกว่านอนดีกว่า อ่ะจิ้มเม็ดนอนจิ้มเม็ดนอนนะลูกอ่ะ เอ้ย เออบอกกินบอกกินกันนอนนะ
โอ้เขาเป็นตาเปียกแท้
แผลมันบ่ลึกโอ้แผลมัน ตื่นมันนั่นตีใจว้ายกวดนมลมใส่หน้า บ่แม่นดอกบ่แม่นอ่ะมัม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 เร็วมัมมัมเร็วเออมัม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 อ่ะมัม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  มัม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  มัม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  อ่ะมัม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 4 โมงนะ4 โมงแล้ว อ่ะมัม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 